มาพ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ อึดเวียกโฆษณา มื้อนี้เชฟครับเฮา ทีแรกเฮาก็เอานี่ละ ทุบตะไคร้ปุ๊บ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  พอได้ที่แล้วเฮาก็ดึกถิ่มครับ ซอยถี่ๆ ซอยมีดก็เข้า มีดเข้าดีๆ นี่ละ เอาแบบนี้นะมันจั่งออกไวครับ มีดอีกดวงหนึ่งจั่งซี้ก็พอแล้ว คือสิบ่เข้า โอ้ย แต่เหล็กเปครับพี่น้อง แต่ไหลใส่เป็นต้นเลยครับ นั่นละ ใส่แล้ว โอเค เอาไว้ใช้ประโยชน์ได้อยู่ เอามาทางพี้อีกบัด พอดีว่าสิไปซื้อหอมครับ รอเดือดครับ พอเดือดเสร็จแล้วเฮาก็ นี่ล่ะ ส้นตีนเนี่ย ไก่นี่ ลงใส่นั่น ซั่นตั๊ว ถ้ากินซั่นตั๊ว เฮาก็สิต้มให้ตีนไก่นะครับ คล้ายๆ ซุปเปอร์ตีน ซุปเปอร์ตีนครับ ผู้ใดอยากกินตีนก็เชิญครับ ตีนไก่เนี่ย มาเคียงๆ เฮา เคียงบริขาร หลายแนวครับ บ่อยากโฆษณาดอก แต่ว่าซื้อซุมื้อ อยู่ครัวหลังบ้านคือเก่าเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดครับ เฮาก็ตำเคียงแกงลงไป เคียงต้ม ต้มยำ ต้มยำ ต้มแซ่บครับ สิออกสามรสครับ รสเปรี้ยว รสหวาน รสเค็ม <coughs> โอ้ย บักพริกเข้าดัง ขออภัย สินสมุทรและสุดสาคร เดี๋ยวจั่งรอน้ำเดือด เฮาก็สิเอาพระเอกกับนางเอกลงไปพร้อมกันซั่นล่ะครับ เด็ดพุ้นน่ะ เคียงๆ หลายแนวครับ มีฮอดข่าอ่อน นี่ ใส่ลงไปนี่ บ่แม่นซี้นแห้งเด้นี่ มะขาม ขามเปียกครับ คือมันถืกฝนเมื่อคืนนี่นะ มันเลยเปียก เอาใส่ลงไป ขูดบักนาว มะพร้าว ส้มโอ ฟักแฟง แตงโม ไชโย เหอหิ้ว ใส่เส้นน่ะ เดี๋ยวเดือดปุ๊บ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  มันก็สิเริ่มนะครับ ปรุงตอนนี้เลยบ่ ปรุงตอนนี้เลยก็ได้ แต่เฮายังบ่ทันได้พร้อม ตีนที่เคียงเคียง หลายแนวครับ เดี๋ยวทุบหมากอันกระเทียมใส่จักสองสามหัว บ่แซ่บมันลูกไปครับ โปรดสังเกตครับ พี่น้องอาจจะเห็นฝนตกหรือหิมะโปรยครับ ผงนัวครับเนี่ย อ๋อ บ่แซ่บมันรู้ไป อ๋อ ตามด้วยครับ ซอลต์นะครับ ซอลต์ อันนี้คือเกลือเด้อ เกลือถืกฝนตกใส่เมื่อคืน แต่แนวบ่เป็นตาก้าวก็ยังว่า เอารอเดือด เฮาจั่งสิเอาส้นตีนลงเนาะ ครับ อันนี้เฮาก็เอาส้นตีนลงแล้วบัดนี้ ตีนครับ ลงไป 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 มีเท่าใดใส่ให้หมดครับ ข้อยรู้สึกว่ากระทะมันสิน้อยโพดบ่ เอาไปหยัง เอาแบบครึ่งบกครึ่งน้ำ จั่งใดจั่งว่าครึ่งบกครึ่งน้ำ สุกๆ ดิบๆ นะ เอา จั่งปิดฝาบัดนี้ อ๋อ ปิดฝา เดี๋ยวรอมันเดือด แล้วจั่งสิมาเปิดอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง เอา ครับ ก็ถ้ามันเดือดจักหน่อย เฮาก็มาบีบสิวรอซะตั๊วเนาะ โอ้ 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 หน้าห้าขัวมันก็ได้ อันนี้สิวขึ้น เอา ตามไปเบิ่งมันเดือดก็แล้วกันเนาะ ก็ครับ ก็ขอขอบคุณผู้อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ ในเมนูนี้นะครับ แซ่บครับ ต้มแซ่บครับ เขาเอิ้นซุปเปอร์ส้นตีนนะครับ ขอบคุณผู้อุปถัมภ์อีกครั้งหนึ่งครับ เสี่ยโจ้นะครับ ปั๊มน้ำ งานประปา งานหลังคา บ้านผู้ใดรั่ว เรียกใช้ได้ครับ กับเฮียสัญญาครับ มื้อนี้ก็ร่วมกันเอาบุญปาดนะครับ ขอบบุญขอบคุณนะครับ FC ที่รับชมอยู่ในขณะนี้ เดี๋ยวนี้ครับ ขอบคุณหลายๆ ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ เพื่อสิได้เฮ็ดคลิปดีๆ ให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมครับ เดี๋ยวรอมันสุกครับ รอเดือดจักหน่อยพี่น้อง ไป เปิดมีด กินได้ก็ได้ กินบ่ได้ก็ต้องกิน หาสวกใส่มันนี่ ก็อย่าลืมล่ะกดไลค์กดแชร์ให้กำลังเชียร์แรงใจให้กันนะครับ สนับสนุนกัน สำหรับ EP นี้หรือคลิปนี้นะครับ เป็นไอ้ อีหยังล่ะซุปเปอร์ส้นตีนครับ ขอบคุณสำหรับเฮียโจนะครับ แล้วก็เสี่ยสัญญา คันนาไล่ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันนะล่ะเพื่อสิได้เฮ็ดคลิป ดีๆ นุกๆ นานๆ เฮฮา มาต้อนพี่ต้อนน้องเฮาคือเก่าเหมือนเดิมครับ ก็สำหรับ EP นี้ ซุปเปอร์ส้นตีน ขอกล่าวคำว่า บายดี สลาลา ครับ เฮ็ดเวียก นะ แจ่วก็ต้องมี อ้าว ดีดพอดี
ดีพอดี
เอ้า แม่นหยังล่ะ หมุนอาญาเลยบาดนี้ จักไผเป็นไผซะละล่ะ นั่น
ทีแรก
เห็นบ่ หมุนอาญา
ขึ้นครับ
ฮะ เอา
เล่นงานสักคืน
เอาซ้ำนี่ละ ไอโคน
กินร้าน
โอ้ย
ตรงนั่นก็ไม่ค่อยอร่อย
มา มาเด้อ มาเด้อ
อะไร ลาบ
เออ อยู่ตรง
นั่ง
โอ้ย
ตะวันแดงเนี่ย
เออ ตะวันแดง
ลาบเป็ดอยู่
นี่ เห็นปะ
มันไม่ค่อยอร่อย
อื้อหือ
ทุกวันนี้มันก็
โอเคเลย เยี่ยม